อยู่ช่องสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู
เพื่อไม่
สตาร์ทเครื่องให้ฟังได้บ่นี่
ฮะ
สตาร์ทเครื่องให้ฟังได้บ่นี่
ว้าย เดี๋ยวก็แล่นแล้วนี่
โอ้
จวดเลย เอามึงเป็นคลิปลุงเบียงบ่
ฮะ
เว้ย แล่นหนีพอเอ้ย 3 กิโลเมตรต่อ 1 นาที
ตั๋วแล้วนี่ ตั๋วอีกแล้ว
ตั๋วเด้ บ่แม่นเสี่ยวเด้ล่ะ
ฮะ
เออ โอ้ย ไอ้แก้ว
ตั๋วสุอย่างเลย
เออ เดี๋ยวมึงก็โดนไอ้เพชรเจริญนี่ กูบ่ได้ด่าอู่เพชรเจริญเด้อ กูด่าพ่อมึง
นี่รุ่นบ่มีท่อข้างหลัง ที่มีท่ออยู่เนี่ย
เออ โบคู่
ใส่โบ
เอา
ใส่วะ
เดี๋ยวตีแล้วมึงก็รู้ เออ เดี๋ยวมึงก็รู้ ไอ้โบคู่
โบอยู่ข้างในพุ้น
เนี่ยเขาบ่โชว์เนาะ
อู้ ตั๋วอีกแล้ว
จับหลังทางซ้าย ถอยหลัง
บ่อยากมันเกะกะนั่นนี่ลุง ลุงเหรอ บ่อยากมันเกะกะนั่น
เกะกะหยัง
ปั๊มเสียไปนะ
โอ้ย ว่าเกะกะปานนั้น
อันนี้เฮ็ดได้ทุกอย่างบ่นี่
เอ้ย ขนาดคนกูยังปั้นมาแล้วเนาะ กูปั้นบ่ได้แต่พ่อมึงน่ะ พ่อมึงปั้นทีละสอง ปั้นแม่งจังได๋บุญ เอาล่ะ ยกเดินหน้า
ทางไหน
อ๋อ ทางซ้าย
อันนี้ปากตั้งใหม่เลยบ่นี่
ตัดทิ้งเบิดปาก
สูตรโดยเฉพาะแม่นบ่นี่ โอ้โห โล่งดีแฮะฟังเนี่ย อยากฟังเสียงนี่นะ มันสิฮ้อนบ่
ห่วย ฟังเสียง ฟังยามแลงตัวเนาะ
โอ้
ไปมาติดเสียงคนไทย
บ่ฮู้คือกัน จักอิหยังเสียดอก เห็นแกะหรืออิหยังบ่ฮู้
ติดคอมันบ่
รถเป็นหยังติดคอบ่
บ่ฮู้ เห็นแกะบางโคน โคนหลัง
เอ้ย บ่าวมาหาลุงเลย ลุงจัดให้ บ่าว เอาเส้นนอก
โอ้
เมืองนอกบ่
พัดลมหน่อยสิ
ทางซ้ายสิหลายกว่าหน่อยหนึ่ง
ทางซ้ายหลายกว่าหนึ่งเนาะ อ้าว ถอย ถอยนำกันดู
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ใช้ลูกเดียวพอ
ลูกเดียว
แข็งโพด
เดี๋ยว
ลูกเดียวใส่ลูกนี้ นี่ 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 ลูกเดียวนี่ ลูกนี้ กำลังตั้งหยัง ตั้งคอนโทรล เออ นั่นแหละ สุกนี่ตีลังกาเลยแม่นบ่
ไม่ รถอ้วนมันต้องฟูก
แก้วโพดมันจำคอนโทรล
แม่นบ่ รถลุงย่านมันบ่กล้าขับมาฮอดจุดคอนโทรลนะ
โอ้
เดี๋ยวจะอัน
รถหายไปเบิดเลย เหลืออยู่คันเดียวนี่แหละ โอ้ เล่นหยังอีก
เอา สูสีกันเบิ่ง เอา ถอยนำกันมึง ได้บ่
ได้ ได้ ได้
เอา ถอย
โกเจริญการช้าง
ถอย สูสีบ่
สูสีเสมอหนี
เอา เนาะ นั่นน่ะ
ขี่สตาร์ทให้ฟัง
เออ บ่เกินอีกชั่วโมงหนึ่ง
เกินชั่วโมง โอ้
โอ้ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยเนาะ ถ่ายโดนๆ เนาะ
อันนั้นไลฟ์สดเอาดีกว่าชั่วโมงหนึ่งนั่น
ลุงจังสิดังเนาะ มื้อถ่ายแม่มันถ่ายบ่ให้กูดัง โอ้ย
ดังแล้วลุงลาวดังแล้ว
กูอยากดังเด้นี่
หมูแว่นใส่หยังเลยนี่ รถหยังนี่
แก นี่
หมูแว่นใส่รถหยัง
อันนี้หม้อแบตเกิน
โอ้โห ได้ว่าจักลูกหนึ่ง
ฮะ ลายจะเป็นหยัง
หมูแว่นหายเบิดเลย ระเบิดเบิดเลย
โอ้
หมูแว่นหัวยาวก็ระเบิดลูกหนึ่ง
แล้วก็มือเบาปืนเนี่ย
นี่มันยืนส่ำนี่ล่ะ
อ้าวเนาะ <coughs> บ่ได้ลุงหดน้ำมัน
ลองมึง ลองมึงวะ หดน้ำมัน เออ เออ เออ
เออ จะไปยังไงเนี่ย
อุ้มส่ำนี่หนึ่ง
มึงก็บ่ถามบักสับปะเหร่อ มันเฮ็ดมาแนวใด เกี่ยวอะไรกันเนาะ หักไม่ออกเลยนะ
มันนี่ออกเกี่ยวเขาเบิดเลยนะ คันใหญ่นี่ คูโบต้านี่
ออกไปเลย ดูดิ
ใส่
ดูนี่ ดูนี่
คันใหญ่ล่ะ
คันใหญ่ก็อยู่พุ่นฟากนาซีพุ่น
อัตโนมัติตัวนี้ มันคือ มึงเด้อ ครับ เออ ว้าว คือหนักแท้ ท่อนี่ ท่อข้าวนี่คือหนักแท้ นี่
โอ้ย ตัวนี้ก็ใส่ไฮดรอลิกยกขึ้นยกลง ตัวเขาบ่ได้ใส่คนเด้
โอ้ย อีหลีเนาะ
มันบ่เจ็บ
ป๋าเหลาตั๋ว
บ่เดียน บ่หิวเตียดหยังเลยนี่
ตั๋ว
โอ้ ไปตัวติดตัวเดียนหลาย
ตั๋วแหละ ตั๋วละนี่
นี่ แล้วใส่ให้ลูก ไฮดรอลิกลูกบ่ทันได้ใส่เนาะ
โอ้ ได้ปุ่มมัน ใส่ปุ่มมัน ใส่ปุ่มมัน
ปุ่มหยัง
เฮ็ดคือเจ้าช้างว่ะ กางอุ้มอัตโนมัติเลย
เออ ลุงบ่ได้ไปใส่รถรุ่นขี้กระจอกคือพ่อมึงที่ไหน
เอ้ย ขี้คุยอีกแล้ว
แถมรถพ่อมึงมัวไอ้เป็ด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 นั่น อุ้ย ติดหนังควาย รถเบาอัดติดหนังควาย ติดคอมันวะ เอ้ย รถลุงนี่บ่มีติด พกขวานไปเลย
ขวาน
เออ เอาขวานมาเลยเหรอ ว่าซั่น ไม่เอามาไม่ได้ เพราะว่ามันติดหนังควาย ว่าซั่น หัวควาย เออ กูบ่ตากูแบบมันถึงกูบ่ตากูนี่กูบ่มึง
เบิ่งปากซี่นี่แหละ
ฮะ
ปากซี่เนี่ย
เอ๊ะ
เอาไปดูปากซี่
ผู้ใด โอ้
โอ้
โอ้ย อย่าไปเบิ่งเขาเถาะ เขากินจนสิเบิดแล้ว พวกพ่อใหญ่แตน พ่อใหญ่แอนนั่น มึงว่า มันรอสอดมไม่ไหวแล้ว เสร็จสอเบียร์แล้ว เดี๋ยว อาเจ๊กไปนี่ก่อนแป๊บเดียว
สิไปเบิ่งคูโบต้านั่นนี่ โอ้ ไปนำ ไปนำ โอ้ย
เจ้ามอง
รถมี รถมีเต็มอู่ ขี่รถไฟฟ้า
นี่
แย่ แย่ แย่มาก รถนี่
นี่หัวลากของจังซี่ดีเนาะ
เป็นสิบขี่รถไฟฟ้ามา
โอ้ย ยันลูกบักห่านี่เนาะ เออ มึงมาอันนั้นดูดน้ำให้ลุงแน่
ทุกอย่างเลยนะ
ลุงขับรถบ่
ย่างมาก็ได้มั้งส่ำนี่ ยกขี้ทะเลมาเว้ย
เออ มึงเบิ่งรถลุงกินข้าวลุ่ม เออ จะไปเบิ่งเลยนะ ไปถ่ายเลยนะ เป็นไง ไปเบิ่งปากแตงลุง
น่ะ ค่าคอนั่น ค่าคอ ค่าคอนั่น
มันงามไหม มันจะสาวด้วย
จานเอาบอลลอนบ่ครับเนี่ย
เออ ก็ได้เด้อนี่ เบิ่งรถลุงกินข้าวหลม เบิ่งติล่ะนั่น รถลุง เออ รถลุงเฮ็ดได้บ่
ค่าคอ
เออ เพียดเฮ็ดบ่ได้แนวนี้นาย นั่น เบิ่งมันสิติดออกเด้อ เขาร้อนแก๊กแซก รถลุงเฮ็ดได้เด้อ นั่น หาย เออ เฮ็ดได้จังได๋วะเนาะ
โอ้ บ่แม่นแล้วนี่
โอ้
โซ่เบิ่งลุง ฮะ โซ่เบิ่ง
โอ้ย ขาดครึ่งแล้วนาย
เป็นหยัง
โอ้ย ลุงแล่นปั่นกินเลย
เขาคือชิวแท้คนขับ ฮะ คนขับคือชิวแท้ เกี่ยวดันใหม่นะนี่ เนี่ย ใส่บอกให้เพชรปากข้าวโพด
ฮะ
ปากข้าวโพด
เออ เดี๋ยว
เกี่ยวดันลูกใหม่เลย คูโบต้า เปิดหน้า เป็นได โอ้ แกะแท้ๆ ส่งนี่
มึงบ่ถากกันแท้หลาย
น่าแกะ
รถใหญ่มึงบ่ถากคือรถลุงดิ รถลุงนี่ถากกันแท้มาเป็นกระยุงเลยนะ โอ้โห รถที่นี่นั่นแหละมา เดี๋ยว เอาไว้ พอมางัดขึ้นดิ
โอ้โห งานเขา
นี่บอกให้พ่อมาบอกให้วันพ่อมาหน่อยบอกดิ
รถพ่อมา
เออ ไปถือยังมา
นั่นๆ ตัวบุญมันอยู่ที่นั่นต่างหาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ